ท่องเที่ยวตามตะวันสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมลัดเลาะเที่ยวไปไม่ไกลจากกรุงเทพนัก เอาใจนักเดินทางที่มีเวลาจำกัด แน่นอนว่าต้องแวะเติมความอร่อยให้อิ่มท้องก่อนเดินทาง จากกรุงเทพใช้เส้นทางพหลโยธินสายเก่า แถวหนองแค แวะกันก่อนที่ร้านอาหารริมคลองชน ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารปักใต้ รสชาติถูกอกถูกใจลูกค้าทุกภาค เพราะไม่เผ็ดมาก ได้รสกลมกล่อมอาหารไทยพื้นบ้าน มีให้เลือกตามชอบใจอร่อยครบทุกรสจริงๆ มุ่งหน้าไปอำเภอมวกเหล็ก ก่อนถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไร่อรุณวิทย์รีสอร์ท พร้อมมอบประสบการณ์ความประทับใจแก่ผู้มาเยือน ด้วยบรรยากาศห้องพักสไตล์รีสอร์ทธรรมชาติ กลางผืนป่าดงพญาเย็น พลางจิบไวน์องุ่นคู่เมนูรสเลิศ แค่คิดก็คลายร้อน เดินทางต่อเนินลำตะคอง ถนนสายนี้คดโค้งคล้ายพญามังกร ลองแวะชมความกว้างใหญ่ของเขื่อนลำตะคอง ช่วงที่น้ำน้อยแบบนี้จะมีเกาะแก่งเนินทรายปรากฏงดงามไม่แพ้เงาสะท้อนยามที่น้ำสมบูรณ์ จากนั้นแวะครัวน้องเบ้นชิมอาหารสดๆริมเขื่อน ว่ากันว่าการเปลี่ยนสถานที่นอนบ้าง สร้างสีสันได้ไม่น้อย มาถึงสีคิ้วแล้ว ต้องแวะบ้านไร่จอมทองรีสอร์ทคันทรี บ้านพักสร้างจากหินกาบหินทราย ด้วยที่ตั้งกลางหุบเขา อากาศจึงเย็นตลอดปี ทำกิจกรรมได้ไม่เหน็ดเหนื่อย ทั้งเดินป่าชมน้ำตกปีนผา ขี่จักรยานทางไกล ถือเป็นการพักผ่อนผสมการผจญภัยที่คุ้มค่า หรือจะแวะฉัตรทิพย์รีสอร์ทก็ได้อีกอารมณ์ เสมือนอยู่ในอาณาจักรที่โอบล้อมด้วยผืนน้ำท่ามกลางหุบเขา สูดโอโซนมองฟ้าใสได้ฉ่ำปอด จากนั้นแวะซื้อของฝากร้านเจ้าสัว หนึ่งเดียวในโคราช เรื่องของฝากรับรองเจ้าสัวไม่เคยทำให้ผิดหวัง เดินทางต่อสู่เขาใหญ่ ซึ่งเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆของนักเดินทาง พื้นป่ายังเขียวสด อุดมไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เรือนไม้งามรีสอร์ท รีสอร์ทบ้านทรงไทย จากไม้สักทองตกแต่งแบบร่วมสมัย ให้คุณได้พักผ่อนเชิงอนุรักษ์ เพื่อการดำรงอยู่ของเรือนไทยเดิมอันงดงาม จุลดิบเขาใหญ่รีสอร์ทโดดเด่นอยู่กลางเขาใหญ่ ห้องพักหรูสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมรับนักท่องเที่ยวและคณะสัมมนาครบวงจร ด้วยกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด การพักผ่อนที่ใกล้ชิดและกลมกลืนไปกับท้องถิ่น สร้างประสบการณ์ใหม่อีกแบบแมมวิลเลจรีสอร์ทและแคมปิ้งเขาใหญ่ คือรีสอร์ทในฝัน โลกใบใหม่แห่งการพักผ่อนกลางขุนเขา แมกไม้ และสายธาร กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว ลงตัวด้วยกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ การเล่นรอบกองไฟ ดูนกส่องสัตว์ นอนนับทะเลดาว ทำให้ทุกก้าวแห่งการเดินทางเงียบสงบแต่ไม่เหงา ก่อนจบทริป แวะชิมกะหรี่ปั๊บคุณเจี๊ยบ อร่อยสดใหม่ มีหลากไส้หลายรสไม่เหมือนใคร ทอดใหม่ๆ เหลืองกรอบ และยังมีพายสับปะรด เปรี้ยวนิด หวานหน่อย อร่อยกำลังดี ท่องเที่ยวตามตะวันสัปดาห์นี้ ถูกใจนักเดินทางที่ชอบท่องเที่ยวแบบใกล้ๆ ส่วนคราวหน้าจะพาไปที่ไหน ติดตามได้เวลาเดิมค่ะ สนับสนุนโดยท่องเที่ยวตามตะวัน โทร 0869224172 0864285293